สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จูนค่ะ
มินค่ะ ตอนนี้นะคะ มินได้ขับรถไฟมาที่สถานีมอไซค์นะคะ
สถานีมอไซค์ ขับ
ไม่ใช่
ขับมอไซค์มาที่สถานีรถไฟนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ มินได้เริ่มคอนเทนต์มีพี่คนหนึ่งนะคะ แนะนำให้มินทำคอนเทนต์หนึ่งร้อยบาทกับการไปเที่ยวไหนก็ได้นะคะ แต่ว่ามินคิดว่ามินไม่ไหวนะคะ
ไม่พอ คิดว่าไม่พอ
ไม่พอ คิดว่ามินตายแน่ๆเลยนะคะ และเราจะใช้กี่บาทดีจูน
เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเรามาทำคอนเทนต์นะคะ ก็คือให้งบคนละ สองร้อย บาทนะคะ ไปอยุธยานะคะ แล้วก็เหมือ่นแบบว่าให้ซื้อของมาแลกกัน
ใช
อ่ะด้วยงบด้วยงบคนละ สองร้อย บาทดีกว่า เอาอย่างนี้ดีกว่า อ่ะ
มินคือว่าจะบอกก่อนเลยนะคะว่าไม่ได้คิดล่วงหน้าอะไรเลยนะ ตื่นมาแล้วแบบเอ้ยวันนี้ทำอะไรดีวะอะไรเงี้ย แล้วก็แบบมินก็ชวนจูนมาแบบยังไม่เคยขึ้นรถไฟด้วยกันนะคะ เราสองคนนะคะ ก็เลย
ใช่
ชวนกันมาขึ้นรถไฟ เพราะว่าตอนนี้นะคะ อยากเที่ยวอยากอะไรแต่ตังค์ไม่มีนะคะ และคอนเทนต์นี้น่าสนใจค่ะ ไม่ต้องใช้ตังค์เยอะนะคะ
นี่ต้องเอาหลักฐานมายืนยันนะคะ ว่าเราไปอยุธยาจริงๆ
ซื้อตั๋วแล้ว
ใช่ ไปกันสองคน
ไปกันสองคนค่ะขับรถไฟขับมอไซค์มานะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะคะว่าจูนจะซื้ออะไรให้พี่มินแล้วก็พี่มินจะซื้ออะไรให้จูนเดี๋ยวเราจะแบบว่า เดี๋ยวเราจะแบบว่าแอบกันไปซื้อด้วยนะคะทุกคนโอเคนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันบนรถไฟนะคะ
จะบอกว่ายังไม่ทันถึงไหนเลยนะคะ ยังอยู่ลพบุรีอยู่เลย จูนหิวน้ำ ทุกคนคะ เริ่มจาก สองร้อย ใช่ไหม ตอนนี้มินจูนไปซื้อตั๋วมานะคะ คนละ สิบสาม บาท ตอนนี้เท่ากับว่ามินจูนเหลือตังค์คนละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
แปดสิบ
เอ้ย หนึ่งร้อย
แปดสิบแปดสิบเจ็ด
หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะคะ
แล้วก็ไปซื้อน้ำมาหารหารสองนะอันเนี้ยหารสอง
อันนี้ก็หารสองนะคะนะ
สิบคนละสิบบาท
คนละ สิบ บาท
ก็เป็นเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาท
เจ็ดสิบสาม ตอนนี้มินจูนเหลือคนละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม บาทแล้วนะคะ ไม่อยากจะโชว์หรอกนะ ในกระเป๋า ไม่มีหรอกตังค์อะ ไม่มีนะคะ
ทุกคนคะคือเหลือตังค์แค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาทนะคะ แต่ยังไม่ได้ออกจากสถานีรถไฟจากลพบุรีเลยนะ ตอนนี้จะรอดไหมคิดว่าจะรอดไหม
จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหม
แต่จูนอะไม่เคยขึ้นรถไฟไปนะ แต่พี่มินเขาเคยไปแล้วเขาบอกว่ามันจะมีรถประจำทางใช่ไหม
เราก็ไปหาเอาข้างหน้านะคะ
แต่ยังไม่รู้ว่ากี่บาท เดี๋ยวรอไปดูที่สถานีรถไฟอยุธยานะคะ
เดี๋ยวไปรอกันนะคะ รอไหม รอสิ ยังไงก็ต้องรอ ตอนนี้นะคะ รถของเรามาแล้วนะ
สิ่งของและสัมภาระของท่าน ได้นำติดตัวเรามาให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับ
คนเยอะมากๆค่ะ
ขบวนรถที่จะเคลื่อนในชานชาลาที่สองนี้เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวรับขบวนที่สองศูนย์สองเดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีพิษณุโลกไปอยุธยา
นู่น
โดยสารท่านใดมีตั๋วใช้ในการโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ได้ที่นั่งแล้ว
จึงจัดหาที่นั่งบนขบวน
ตอนนี้นะคะมีอยากกินไอติมไอติมพาชี ก็จะมารอดูว่าจะมีหรือเปล่า ถ้ามีจะส่งคุณจูนไปซื้อให้นะคะ นี่ตัง เฟลนะคะ ไม่มีเลย ไม่มีคนมาขายอะไรเลยนะคะ มินอดกินไอติมที่พาชีนะ ถึงแล้วถึงแล้ว กำลังรอลงนะคะ แทมแทมแทม ฮัลโหล
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่สถานีอยุธยาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จูนก็มายืนรออะไรนะ
รถสองแถวค่ะ
มายืนรอรถสองแถวนะคะ เพื่อที่จะไปไปไปอะไรวะ
อยุธยาพาร์คซิตี้ค่ะ
ใช่ใช่
จริงๆมันมีรถตุ๊กๆด้วยนะ แต่ว่าตังเรามีน้อย เราเลยต้องรอ
มันแพง <laughs> แต่แต่น่ารักนะ แต่น่ารักนะ ก็ตอนนี้นะคะ แดดแรงมากๆนะ มาถึงตอนนี้ก็เที่ยงเที่ยงยี่สิบแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ที่ที่ไหน
อยุธยาพาร์คซิตี้
ใช่ใช่ <laughs> จะไม่รู้เลยเนี่ยจะไปไหน ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่
อยุธยาพาร์คซิตี้
ตอนนี้นะคะ ตังตังเหลือนะคะ คนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาทนะคะทุกคน แล้วเสียค่าค่ารถสองแถวไปอีกคนละเจ็ดบาท โอ้ยคำนวณกันไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะคะ แล้วตอนนี้นะคะก็ไปแลกบัตรมา
แลกบัตรกินข้าวนะคะ
คนละใบ
วันนี้เราจะไม่เข้าที่ร้านไหนเลย แต่เรามากินที่ศูนย์อาหารนะคะ
คนละหนึ่งร้อยบาทนะ คือทุกอย่างอ่ะจะจ่ายเท่ากัน แต่ว่าค่าข้าวอ่ะจ่ายไม่เท่ากันแน่นอน
เราก็จะไปเลือกกันว่าเราจะกินอะไรกัน จูนอยากกินอะไรคะ
เขายังไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะคะว่าจูนจะกินอะไรแล้วก็พี่มินจะกินอะไรนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปหาอะไรกินก่อนตอนนี้หิวมากๆนะคะ ทุกคน
หิวมากค่ะ ตื่นมายังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ
จะรอดไหมวันนี้เดี๋ยวมารอลุ้นอันนี้ข้าวมันไก่ของพี่มินนะคะ ได้ของกินแล้วเท่าไหร่คะ
หกสิบบาทค่ะ
<laughs> ข้าวมันไก่นะ
เหลือสี่สิบบาท
ในบัตรนะคะ ในบัตรเหลือสี่สิบบาทนะของพี่มิน
อันนี้ของจูนนะคะ ราดหน้าหรือราดพริกก็ไม่รู้นะคะ เท่าไหร่คะ
ราคาสี่สิบห้าบาทนะคะ ของจูนถูกกว่าของพี่มินอีก เดี๋ยวจะ
ขิงอ่ะ
เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาดูนะว่าตังใครจะหมดก่อน
ยังไม่ได้ซื้อของขวัญให้จูนเลย
เดี๋ยวรอดูนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ ทุกคน
ตอนนี้นะคะ ส่งจูนไปซื้อน้ำมาแต่ใช้บัตรจูน แต่เดี๋ยวเราจะมาหารกันคนละครึ่งนะคะ แบ่งกันคนละครึ่ง นี่ค่ะ ซื้อมาแค่แก้วเดียวนะคะ
น้ำนะคะ ยี่สิบแปดบาท
น้ำยี่สิบแปดบาทจดไว้เลยจดไว้ก่อน
ใช่ ต้องคิดก่อนนะคะ ต้องคิดก่อนนะ เดี๋ยวโดนโกง
<laughs> ยี่สิบแปดบาทก็หารสองเท่าไหร่คะ
อะไรก็คนละสิบสี่บาทไง เธอจะสิบห้าก็ได้เราไม่ว่าหรอก
สวยจังเลยอ่ะ
ขอตัวไปกินก่อนนะทุกคนหิวแล้วหิวมากๆ
ราดพริก จูนจะไปกินราดพริกนะคะ
ทุกคนคะ ตอนนี้เรานะคะกำลังเดินเดินกลับไปหารถสองแถวนะคะ เพื่อที่จะกลับไปที่สถานีรถไฟอยุธยานะคะ เพื่อที่จะกลับบ้านนะคะ ทุกคน แล้วก็วันนี้นะคะงบคนละสองร้อยนะคะถือว่าสำเร็จนะคะ
ใช่
ทุกคน ตังค์เหลือด้วย
สำเร็จ
ตังค์เหลือด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะนี่ ของที่เราซื้อมาแลกกันทุกคน แล้วเดี๋ยวเราขอตัวไปขึ้นรถสองแถวก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สถานีรถไฟนะคะ
จ้า เดี๋ยวไม่ทันรถไฟนะคะ
โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ร้อนมากๆนะคะ ตอนนี้เหงื่อแตกมากๆนะ เปลี่ยนเสื้อแล้ว ความจริงเสื้อตัวนี้ก็อยู่ข้างในที่จูนใส่ไปนั่นแหละ ก็เดี๋ยวจูนจะมาสรุปให้ฟังนะว่าวันนี้จูนกับพี่มินด้วยงบคนละสองร้อยบาทนะคะ เราใช้ไปเท่าไหร่แล้วก็ใช้อะไรบ้างนะคะ อ่ะกระเถิบถอยหลังออกมา เพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูค่ะ ก็ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ ค่าตั๋วรถไฟนะคะ สิบสามบาทนะคะ
สิบสามบาทค่ะ
ของจูนนะคะ ค่าน้ำนะคะ ความจริงซื้อน้ำอัดลมนะคะ กินด้วยกันนะคะ แก้วละยี่สิบก็ต้องจ่ายคนละครึ่งนะคะ ของจูนก็ต้องจ่ายสิบบาทนะคะ
สิบบาทค่ะ
แล้วก็ไปถึงนะคะ เสียค่ารถสองแถวนะคะ คนละเจ็ดบาทนะคะ จูนก็เสียไปเจ็ดบาทค่ะ
เจ็ดบาทเหมือนกันค่ะ
ไปถึงนะคะ ก็ไปหาอะไรกินนะคะ จูนกินราดหน้านะคะ ของจูน สี่สิบห้าบาทนะคะ
ของมินกินข้าวมันไก่หกสิบบาทค่ะ
แล้วก็ค่าน้ำเหมือนเดิมนะคะ ต้องจ่ายคนละครึ่งนะคะ จูนจ่ายไปสิบสี่บาทนะคะ
สิบสี่บาทเหมือนกันค่ะ แก้วละยี่สิบแปดบาทนะคะ หารครึ่ง
แล้ว แล้วจูนมีสำคัญให้ทุกคนดูนะ นี่จูนซื้อมานะคะ ห้าบาทแบบว่าที่หยอดเหรียญลงไปนะ แล้วก็บิดอันนี้จูนไปแอบซื้อมาให้พี่มินนะคะ เอาไป
ให้เราเหรอ
ใช่ แล้วที่สำคัญนะคะ ทุกคนอย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะ ว่าเราจะซื้อของมาแลกกันนะคะ นี่ อันนี้เป็นของ อ่ะ พูดหน่อย present หน่อย
อันนี้นะคะ จูนเลือกให้มินนะคะ มินไม่เคยใส่เสื้อยีนนะคะ แต่จูนอยากได้เสื้อยีนก็เลยซื้อมา และอันนี้มินเลือกให้จูนค่ะ
สวยไหมทุกคนจะบอกนะคะ เห็นว่ามันสวยแบบเนี้ย ทุกคนอาจจะไม่ชอบแต่จูนชอบนะคะ เห็นว่ามันใหม่ใหม่แบบนี้นะคะ จูนไปซื้อมานะคะ ร้านเขาขายนะคะ ตัวละ แปดสิบบาทนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะไม่เชื่อนะคะ เดี๋ยวจูนขึ้นรูปให้ดูตรงนี้ละกัน เขาขาย แปดสิบบาทนะคะ มันเป็นเสื้อมือสองนะคะ ทุกคน แต่ว่าอันเนี้ยเห็นว่ามันแบบใหม่ แล้วก็ป้ายยังไม่ได้แกะเลย ก็เลยซื้อมา แล้วพี่เขาก็ลดให้ด้วย
ลดให้ค่ะ ซื้อสองตัวนะคะ ลดให้เหลือจากตัวละ
ร้อยห้าสิบ
ใช่ ลดให้สิบบาท จริงๆมันจะต้องร้อยหกสิบนะคะ ลดให้มาสิบบาท
สรุปนะคะ ค่าเสื้อก็เสียกันไปคนละ เจ็ดสิบห้าบาทนะคะ
ใช่ค่ะ มินจูนกับของถูกเป็นของคู่กัน
ก็
ทุกคนรู้
ก็กลับนะคะ กลับก็เสียรถค่าสองแถวอีก เจ็ดบาทนะคะ แล้วก็ค่ารถไฟอีก สิบสามบาท
สิบสามบาทเหมือนเดิมค่ะ
จูนเหลือตังกลับบ้านมา ยี่สิบสี่บาท
ทั้งหมดมินเหลือบ้าน เอ้ย มินเหลือตังกลับบ้านมานะคะ หนึ่งบาทค่ะ
เอาเป็นว่าคอนเทนต์นี้นะคะ ทุกคนงบ สองร้อย บาทกับการไปเที่ยวของมินจูนนะคะ ก็คือสำเร็จนะคะทุกคน
สองร้อยบาทขึ้นรถไฟไปอยุธยาสำเร็จค่ะ ไม่เกินงบแถมเหลือตังกลับบ้านตั้งหนึ่งบาทนะคะ
จูนเหลือ ยี่สิบสี่ บาท เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ให้จูนไปนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืม
กดไลค์
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราสองคนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูจนจบนะคะ ถ้าเรามีโอกาสได้ไปนู่นนี่นั่นอีกนะคะ เราจะทำคลิปมาให้ทุกคนดูอีกนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะ